อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะครูทิมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู อ่า ความความหมายของคำว่าข้าวดอนะคะเพื่อน คนอีสานนี่เนาะคนอีสานนี่จะเรียกว่าข้าวดอนะคะอ่าข้าวดอคือข้าวอะไรนะคะ อ่าข้าวดอก็คือเป็นข้าวที่ อ่าเรานะคะจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะคะเป็นสายพันธุ์ข้าวเรียกว่ากขหนึ่งห้านะคะ ปกติแล้วนะคะอย่างเช่นข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้าเรานี่นะคะเพื่อน เราก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะปลายเดือนพฤศจิกายนแต่ถ้าจะเป็นข้าวดอนะคะหรือข้าวที่ กข สิบห้านี่เขาเรียกกขสิบห้าเนี่ยนะคะก็คือข้าวที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเพื่อนอตอนที่ครูทับทิมถ่ายคลิปนะคะก็จะประมาณ เกือบจะกลางเดือนไปถึงปลายเดือนตุลาคมแล้วนี่นะกำลังจะเป็นปลายเดือนตุลาคมข้าวเขาจะถอดรวงแล้วนะคะเพื่อนข้าวเขาจะเป็น เกือบเป็นน้ำนมแล้วนะคะ ก็คือเป็นข้าวที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อน อ่ะเป็นสายพันธุ์ข้าวที่เขาพัฒนามานะคะ คน ทางอีสานบ้านครูทับทิมนะคะจะนิยม ทำทั้งสองอย่างนะคะเพื่อนก็คือทั้งข้าวดอหรือข้าว มะลินะข้าวมะลิกขมะลิหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยควบคู่กันแต่เขาจะ ใส่ตัวนี้ก่อนหรือว่า เก็บเกี่ยวตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะนะคะ อย่างน้อยนะคะก็คือได้เอาไปขายได้เอาไปอะไรก่อนเนาะ ก็คือตัวนี้จะเก็บเกี่ยวก่อนกขหนึ่งศูนย์ห้าอยู่ประมาณ สิบห้าวัน หรือเกือบหนึ่งเดือน เช่นตัวนี้ก็สักประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจจะไม่ถึงนะคะแล้วแต่สภาพอากาศหรือบรรยากาศเช่นแดดจัดๆนะคะเขาได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเพื่อนเขาได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นข้าวหนึ่งศูนย์ห้าก็จะปลายเดือนพฤศจิกายนนะอันก็เป็นข้าวที่ทางอีสานเพราะว่าทางอีสานเนี่ยโดยเฉพาะตรงบริเวณพื้นที่นะคะเพื่อนที่ อยู่ในที่เนินนะคะน้ำน้อย ชาวอีสานจะเลือกที่จะใช้ข้าวดอ ปลูกข้าวดอหรือหว่านข้าวดอก่อนนะคะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นครูภาครักจำอีกอย่างหนึ่งนะคะของเป็น ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของชาวนาของคนอีสานนะก็คือถ้าสมมติว่า ตรงไหนที่เป็นบริเวณที่น้ำไม่ค่อยถึงหรือว่าน้ำแห้งเร็วอย่างนี้เป็นต้น ก็จะใส่หรือจะปลูกนะคะครูทีมจะใช้คำว่าจะปลูกเนาะก็คือจะปลูกข้าวข้าวดอนะคะจะลงข้าวดอหวานข้าวดอเห็นไหมคะเพื่อนดู น้ำนี่เริ่มไม่มีละ น้ำเริ่มไม่มีละ กลางเดือน ตุลาคมเองนะคะน้ำเริ่มไม่มีแล้วเพราะโดยสภาพพื้นที่ของเขาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู ความรู้นะคะที่บางทีเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าข้าวดอข้าวดอนี่นะคะ มันคืออะไรนะคะ ข้าวดอก็คือข้าวที่ทำการเก็บเกี่ยวก่อนสักประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน นะคะขึ้นมานี่ เริ่มที่จะได้ทำการเก็บเกี่ยวนะคะ เป็นข้าวสายพันธุ์ข้าวที่พัฒนามาแล้วนะคะก็คือ บางทีนะคะ คนอีสานนี่บางทีนะคะเพื่อนข้าว หมดเรียกข้าวมันหมดก่อนนะคะหมดเล้าก่อนนะก็ได้ข้าวดอนี่แหละค่ะ ได้ช่วย ให้เราได้มีกินขึ้นมาอีกนะคะนี่ก็เป็น วิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งของชาวนาเรานะคะจะเห็นว่านาแปลงนี้นะคะเพื่อน พาเพื่อนๆมาดูนะคะเป็นแปลงนาของ เพื่อนบ้านของครูทับทิมนะคะก็จะใส่ หรือปลูกข้าวดอเนี่ยเยอะเลยนะคะ ส่วนมากแล้วก็ เก็บไว้กินก็ส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนเท่าที่ครูทีมสังเกตแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาก็จะเอาไปขายเลยไม่ได้ตากนะคะขายเป็น เรียกว่าบ้านครูทีมเรียกว่าขายเป็นข้าวเปียกไปเลยนะคะ ก็จะเอามาเงินมาช่วยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวใน ในข้าวของกขหนึ่งศูนย์ห้าต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเป็นข้าวที่ได้เก็บเกี่ยวก่อน หรืออ่าเป็นการทยอยนะคะถ้าเป็นช่วงที่ เขา เป็นนาดำเนาะเขาก็จะทยอย อ่าทยอยว่าเออตัวนี้เก็บเกี่ยวก่อนอีกสิบห้าวันก็มาเก็บเกี่ยวกขหนึ่งศูนย์ห้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าอะไรนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะได้รู้ว่าข้าวดอของคนอีสานนี่คืออะไรนะคะจุดประสงค์ของการที่เราจะปลูกหรือใส่ข้าวดอก่อนนี่ เพราะอะไรนะคะ อ่าก็ขอขอบคุณที่เข้าชมคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับครูทับทิมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ